อันนี้คือบทสรุปของ2ตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปชุด3ตัวแล้วนะคะใครที่ดูอยู่เพจจริงตอนนี้จะ 2,600 กว่า พี่ถึงจะได้ดูในเพจจริงนะคะที่สามารถสั่งของได้ทวงของได้นะคะพี่จ๋านะคะโหกราบขอบพระคุณพี่สุกัญญาค่ะนะคะกราบขอบพระคุณคุณสุกัญญากราบขอบพระคุณคุณชวีวันค่ะคุณโกเด้นสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณนะคะพี่จ๋านะคะเพราะว่าหลายคนหลายท่านเนี่ย พออาจารย์แค่ไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ยก็มีเพจก๊อปเป็นร้อยอะเนาะแฟนเพจเข้าใจแฟนเพจนะบางคนเนี่ยบอกว่าทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกทำไมไม่ได้อยู่ในเพจจริงอะที่รัก เขาก็หาเราไม่เจออาจารย์แค่กราบขออภัยนะ พี่ๆ
เดี๋ยวขอ add ไลน์หน่อยอาจารย์ นิดหนึ่งได้ไหม
ได้อาจารย์ให้ไลน์พี่ๆได้ไหมคะ
ได้
ใครอยากได้ตอนนี้ใครขออนุญาตแฟนเพจนิดนึงค่ะ ขออนุญาตตามแฟนเพจที่จะติดตามสินค้าหรืออะไรสักหน่อยนะคะนะพี่จ๋า เดี๋ยวจะขึ้น Line ID ให้ Line ID คือแอด Line แอดนะมีตัว A นำหน้านะ A กลมๆอ่ะ @ck972 อันนี้ ID Line อาจารย์ขึ้น QR code ให้ด้วยไหม
ขึ้นให้
ขึ้นให้ด้วยทีเดียวเลยนะ เพื่อให้พี่ๆตามสินค้าหรือให้พี่ๆเนี่ยเวลา F แล้วหาเพจส่งชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องนะพี่จ๋านะคะนะอาจารย์แค่เห็นใจกราบขออภัยจริงๆค่ะพี่จ๋านะคะ นะ เพจจริงคือ 2,600 กว่าท่านตอนนี้นะคะพี่จ๋านะ ทันไหมจ๊ะทันไหม ทันไหมจ๊ะ ดู ID Line ได้เลยที่รักนะคะ @ck972 คือ ID Line ถ้าจะพิมพ์เองถ้าใครไม่พิมพ์แคปหน้าจอไว้สแกนค่ะอันนี้คือเพจจริงเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะมีคำว่ารับชมไลฟ์สด มันจะกดจากในไลน์เนี่ยลิงก์เข้ามาหาเพจจริงได้เลยค่ะนะแล้วพี่ๆก็จะอยู่ในเพจจริงคราวนี้ก็จะไม่หายไปจากเรานะคะใครมีไลน์แล้วจะไม่หายไปจากเราเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนอาจจะไม่เจอตอนนี้ 2,700 กว่าท่านแล้วค่ะนะคะ ทันไหมทันไหมพี่ๆสแกนเลยค่ะ สแกนได้เลยนะเขาพอเขาก๊อปลิงก์อาจารย์เคไปเขาก็จะ มันก็จะกลายเป็น
เพจปลอมก็จะขึ้นเหมือนกัน
เพจปลอมก็จะขึ้น ID ไลน์จริงของอาจารย์เคนี่แหละค่ะนะคะ @ck972 นะคะนะหรือ สแกน QR code ก็ได้ค่ะนะที่รักนะคะ พี่ดวงดาวบอกเพจปลอมเยอะมากเพจปลอมไม่ได้อยู่ในเมืองไทยทำอะไรไม่ได้เลยอะที่รักนะคะ คนดูแลอยู่ที่ต่างประเทศหมดเลยอะที่รักนะคะ นะอ๋อเพจปลอมมีไปโกงเนี่ยพี่ที่รักใครจะโอนอะไรจะให้ของอาจารย์เคนะ อย่าบอกว่ามีน้องแอดมินนู่นนี่นั่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะที่รักนะคะ ให้โอนเข้าบริษัทอย่างเดียวเลยเพราะ1อาจารย์เคเสียภาษีสิ้นปี2ทุกเดือนจะเสียแวต 7% สินค้าที่พี่ๆได้โปรโมชั่นกันแล้วเนี่ยอาจารย์เคก็จ่ายแวตแล้วด้วยนะ รวมแวตไปในตัวให้พี่ๆเรียบร้อยเลย นะเขาเรียกว่าขาดแล้วขาดอีกนะคะ <laughs> แต่บางอย่างอาจารย์เคได้นะบอกไว้ก่อนนะเพื่อให้พี่ๆเนี่ย พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาจากเพจเมื่อกี้นี้นะคะเพจที่ทวงของในเพจนั้น เข้าไปในแชทข้อความ ดู ส่งสลิปเงินโอนที่เคยโอนนะคะดูชื่อ ถ้าเป็นบริษัทอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวยอาจารย์เครับผิดชอบทุกกรณีนะคะพี่จ๋าใครที่หาเราไม่เจอนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยจ้ะพี่จ๋าต่อไปเป็นชุด3ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายลอตเตอรี่3ตัวหน้า3ตัวท้ายลอตเตอรี่หรือบางคนเรียกว่า3ตัวหมุน4ครั้ง สูตรนี้จริงๆนับได้ทั้งสูตร3ตัวรางวัลใหญ่แล้วก็3ตัวหมุน4ครั้งส่วนใหญ่ใครซื้อ3ตัวหน้านะเป็น3ตัวหมุน4ครั้งนะคะ รับประกันเลยว่าส่วนใหญ่นะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ถึงสิ้นปีเนี่ย เข้า4หรือ5งวดติดเลยอะนะเข้า4หรือ5งวดติดเลยที่รักนะเดี๋ยวเรามาดูกันอาจารย์เคจะชี้ให้ดูว่าตัวไหนเป็นเลขที่เข้า3ตัวหมุน4ครั้งบ้างนะคะมาเรามาเริ่มกันเลยนะเขาเรียกว่า3ตัวสุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะว่า3สุดปัง3สุดปังค่ะนะที่รักนะคะ3สุดปังค่ะ มีพี่ๆเข้ามาใหม่ เครื่องรางอะไรปังที่สุด จริงๆเครื่องรางของอาจารย์เคคือ รุ่นนี้แต่รุ่นนี้พี่ๆต้องทักไปในข้อความแชทนะคะก็คือรหัส
รูป
พอพาน279นะคะก็จะอยู่ตรงรูปแรกใช่ไหมอาจารย์เนาะนะส่วน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ คนนิยม อาจารย์แค่ไปบวงสรวงครั้งแรกเนี่ย ถูก57ทั้งบ้านเนี่ย82ใบป่ะอาจารย์
ใช่ครับ
82ใบ ถูก57ทั้งบ้านเนี่ย82ใบคือรุ่นนี้ รุ่น รหัสจอจานเลข8ค่ะเป็นพญานาคที่อยู่หลังกระถางธูปสองรุ่นนะเขาจะอยู่หลังกระถางธูปอันนี้รุ่นที่2เรียกว่าบ่วงนักขบาทนะคะบ่วงนักขบาทเนี่ยเขาหมายถึงว่า หนุนดวงการเงินหนุนดวงการค้าหนุนดวงโชคลาภกินไม่ไหวใช้ไม่หมดประมาณนี้นะคะเพราะงูใหญ่กินหางเป็นเรื่องของการหนุนดวงการเงินโดยเฉพาะเลยและที่สำคัญอาจารย์แค่เห็นกลมๆด้านในไหมเป็นเม็ดหินปกติรุ่นเดิมเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แค่ดูรุ่นเดิมก่อนรุ่นเดิมเนี่ยอาจารย์แค่จะใส่ลูกแก้วแทนแก้วนาคาราชหรือแก้วนาคารุ่นนี้อาจารย์แค่ใส่6ระวังกระดกเป็น039ค่ะ และ และในตำแหน่งที่ส่วนใหญ่จะออก3ตัวท้าย รางวัลใหญ่ครั้งนี้จะเป็น957หรือ657ค่ะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า อาจารย์ชัดขึ้นได้เลยค่ะ957แล้วก็036ค่ะอาจารย์ นะอย่าลืมกระดกนะที่รักนะคะ อย่าลืมกระดกนะคะที่รักขานะคะ ต่อไปจ้ะ เลข นอนมา เลขนอนมานะคะ อาจารย์จ๋า อาจารย์ดูตัวเลขให้หนูหน่อยค่ะ
อันนั้นเอาไว้ขึ้นพรุ่งนี้พร้อมหลังเลขทูปดีไหมครับ
เลขนอนมาเหรอคะ
เลขสูตรสองตัวอาจารย์
สูตร2ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อ่ะงั้นเอานอนมาก่อนเนาะ ได้มันดึกแล้วเหรอคะอาจารย์ ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้แฟนเพจรอสดหมดแล้ว งั้นเดี๋ยว2ตัวไม่กลับไว้พรุ่งนี้นะที่รักนะแต่เลขนอนมาเอาเลยนะ เลขนอนมาค่ะ
หานอนมาไม่เจอ
นี่นอนมานอนมา นอนมาเลขแรก
แต่หาไม่เจอ
เจอไหม
อ่ะ เจอแล้ว
อ่ะ
แป๊บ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  แป๊บแป๊บ
เลขนอนมานะที่รักนะก่อนสวดมนต์นะคะหัวอาจารย์เคกราบขออภัยอาจารย์เคมาช้าไปหรือว่ายังไงกินเวลาอาจารย์ชัดมามากเลยค่ะขออภัยจริงๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เคจะเริ่มแต่เช้าแต่หัวค่ำเลยค่ะ
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลย เลขนี้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยว
เลขนี้นะที่รักเลขแรกนะ
ไม่เห็น อ่ะ โอเค อ่ะ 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 ถูกไหมดูดิ
ยังไม่ขึ้นของหนูค่ะของหนูดีเลยกว่าของอาจารย์นิดนึงค่ะ ทันไหม อันนี้ในฝัน เดี๋ยวถ้าแม่นจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเลขอะไร แบ๊แฟนเพจขึ้นเต็มเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะเขาทำ นี่นะ เราห้ามบอก ทันไหมจ๊ะที่รักคะ มีหลายคนหลายท่านทันแล้วนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะที่รัก สองตัวไม่กลับเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้นะคะพี่จ๋านะคะโอ้โหวันนี้4 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพาพี่ๆสวดมนต์ก่อนนะคะใครที่ดวงไม่ดีดวงตกนะคะนะแล้วก็ใครที่ไม่ได้เลขตัวไหนสูตร2ตัวสูตร3ตัวไม่ได้ขออาจารย์ทัดทวนใหม่อีกรอบหลังสวดมนต์ค่ะนะคะวันนี้นะคะกราบขออภัยที่ทำให้ล่าช้าค่ะนะคะในการสวดมนต์นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ธูปเลขแรกมาแล้วแล้วปล่อยเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นหลังจากไลฟ์สดแล้วตัดช่วง ที่เป็นเลขธูปออกเลยนะคะตัดช่วงที่เป็นเลขธูปออกเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ราคาพรุ่งนี้ต้องมานะและโปรโมชั่นขนม นะคะขนมอย่าง100 กรัมเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่50 55 59 69อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูอาจารย์เคจะขายหลักเท่าไหร่ กี่บาทดีนะอย่างเงี้ยเปิดโปรโมชั่นให้พี่ๆเพื่อจะแถมเลขธูปของงวดต่อไปให้นะคะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพบกันค่ะพี่จ๋านะคะวันนี้ให้พี่ๆพบกับอาจารย์ชัดค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ